สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ทิปก็มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ ในหัวข้อ อาการของผู้หญิงที่มีใจให้คุณค่ะ สำหรับเพื่อนเพื่อนผู้ชายนะคะที่ชอบผู้หญิงคนหนึ่ง ได้เข้าไปพบเขาได้ไปพูดคุย แต่ว่ายังรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจอะว่าผู้หญิงเธอจะมีความรู้สึกชอบเราบ้างไหม หรือว่ามีใจให้เราบ้างหรือเปล่านะคะ วันนี้ทิปก็มีลักษณะอาการของผู้หญิงที่เริ่มจะมีใจให้คุณผู้ชายที่ได้เข้ามาพูดมาคุยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ในหัวข้อแรก อาการแรกเลยนะคะ ที่ผู้หญิงจะแสดงให้คุณผู้ชายรู้ว่าเริ่มมีใจแล้วล่ะนะคะ ก็คือเธอจะยิ้มค่ะ ยิ้มทุกครั้งที่เจอ ว่าครั้งอาจจะมียิ้มแบบเขินอายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเธอจะพยายามยิ้มให้คุณเสมอนะคะ อาการที่สอง เวลาเจอกันค่ะ เธอจะมีท่าทีแบบดีใจอะแสดงออกว่าเธอดีใจที่ได้มาเจอคุณได้มาอยู่ใกล้กันกับคุณนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีแบบตื่นเต้น เออเป็นเป็นนะคะ ตื่นเต้นใจสั่นอะไรประมาณนี้นะคะ คือจะอันนี้พูดถึงความรู้สึกข้างในของผู้หญิงนะ ก็จะมีแบบตื่นเต้นเออใจสั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่ก็รู้ว่าดีใจเออที่ได้แบบได้เจอกันได้ไปอยู่ใกล้กันได้ไปพบเจอกันประมาณนี้นะคะ ก็จะมีอาการแบบเนี้ยนะคะ ก็จะแสดงออกแบบชัดเจนว่าเออดีใจนะที่ได้มาเจออะไรอย่างงี้เนาะค่ะ ต่อไปอาการที่สามเวลาที่พูดคุยอะไรนะ เวลาที่คุณผู้ชายเล่าเรื่องอะไรให้เธอฟังนะคะ ผู้หญิงเธอจะมีความตั้งใจฟังมาก สนใจฟังเรื่องที่คุณผู้ชายเล่ามากๆนะคะ และบางทีเธอก็จะมีซักถามพูดคุยโต้ตอบในเรื่องที่คุณผู้ชายเล่า หรือบางทีเธอก็จะชวนคุณผู้ชายคุย เรื่องที่เธอแบบอยากรู้ก็จะชวนคุณผู้ชายคุยบางทีก็ชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาการที่ผู้หญิงเขาเริ่มจะมีใจให้คุณผู้ชายแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูกันที่อาการที่สี่ เวลาที่คุณเล่าอะไรไปแล้วใช่ไหม ผู้หญิงอะค่ะเธอก็จะแบบถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบ ที่ดีที่คุณรู้สึกประทับใจหรือคุณไปทำอะไรมาแล้วมันน่าตื่นเต้นใช่ไหมผู้หญิงอะเขาก็จะรู้สึกแบบเออชื่นชมคุณน่ะบางทีคุณไปทำอะไรแบบสำเร็จมาเธอจะแบบชื่นชมคุณอาจจะแบบแสดงอาการแบบปลื้มจัง อย่างเช่นอุ๊ยเก่งจังเลยอุ๊ยพี่เก่งจังเลยค่ะอุ๊ยเก่งจังเลยเธอเก่งจังอ่ะประมาณนี้หรือไม่ก็อุ๊ยทำได้ไงอ่ะเออไม่ค่อยมีใครทำได้เลยนะเนี่ยทำได้นี่คือเก่งมากเลยนะสุดยอดเลยอ่ะเธอจะชมคุณนะคะชมแบบ แบบเหมือนอาการของความปลื้มอ่ะเออประมาณนี้นะคะหัวข้อต่อไปหัวข้อที่ห้า คุณ จะได้เบอร์โทร ได้ไลน์เธอ รวมถึงโลกโซเชียลต่างๆของเธอเช่น Facebook Instagram นะคะถ้าเธอมี TikTok อะไรแบบนี้คุณจะได้ได้ทุกอย่างเหตุผลคือเธอต้องการเปิดเผยให้คุณ รู้จักตัวตนของเธอนะคะต้องการที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณผู้ชายนะคะแล้วเวลาที่ได้เบอร์โทรหรือได้ไลน์กันไปนะคะ บางครั้ง ที่เธอแบบนึกถึงคุณอ่ะเธอก็จะมีการแบบเออทักคุณมาบ้างใช่ไหมเวลาคุณส่งข้อความไปบางที ถ้าเธอว่างอยู่เงี้ยเธอก็จะตอบคุณแบบเร็วคุณไม่ต้องรอนานอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปอาการที่หก เธอจะพยายามให้คุณ ช่วยเหลือเธอ ขอความช่วยเหลือ จากคุณ อย่างเช่น บางครั้งอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะ เช่นกินน้ำอันนี้อันนี้คือเวลาไปเดทหรือเวลาไปเจอกัน เวลาไปกินน้ำใช่ไหมจะมีขวดน้ำอะไรเงี้ยอุ้ยเธอจะเปิดไม่ได้ค่ะจะอุ้ยเปิดให้หน่อยค่ะช่วยเปิดให้หน่อยค่ะอ่าอะไรประมาณนี้นะคะเธอจะให้คุณช่วยเหลือเธอหรือไม่บางทีก็ ของมันอยู่ไกลก็จะบอกคุณโอ้ยช่วยหยิบให้หน่อยค่ะโอ้ยอะไรอย่างนี้นะหยิบให้หน่อยค่ะอะไรเงี้ยขอความช่วยเหลือคุณไงหรือไม่เธอมีเรื่องอะไรมาเธอก็จะหาเรื่องมาปรึกษาคุณบางทีเธอมีเรื่องอะไรที่จะแบบอย่างเช่นอยากจะไปเลือก ของขวัญสมมติว่าให้พ่อเออวันเกิดพ่อเธอบอกว่าวันเกิดพ่อจะซื้อของขวัญอะไรให้พ่อดีนะเออคุณเป็นผู้ชายใช่ไหมคุณผู้ชายเขาก็จะมาปรึกษาว่าเออ ผู้ชายเขาอยากได้อะไรหรออะไรอย่างเงี้ยอ่าเธอก็จะมาขอความช่วยเหลือขอความคิดเห็นจากคุณนะคะนี่คืออาการหนึ่งที่ ผู้หญิงเขาเริ่มชอบคุณหรือเริ่มมีใจให้คุณนะคะ อาการต่อไปอาการที่เจ็ด เธอจะมาเล่าให้คุณฟัง ว่า เนี่ย ได้ เล่าเรื่องของคุณให้เพื่อนฟังด้วยนะ เพื่อนน่ะอยากรู้จักคุณนะ เออเพื่อนเขาแบบ เขาฟังจากที่เราเล่าแล้วเขาอยากเจออยากรู้จักอะไรประมาณนี้นะคะแปลว่า เธอเริ่มเปิดเผยคุณกับเพื่อนของเธอนั่นก็แปลว่าเธอเริ่มมีใจให้คุณแล้วนะคะหัวข้อต่อไปหัวข้อที่แปด เวลาที่ คุณ บังเอิญ ไป ถูกตัวเธอบังเอิญไปสัมผัสหรือว่าบางทีก็ตั้งใจอย่างเช่นแบบ จะข้ามถนนสมมติก็มีแบบเอ้ยจับมือข้ามถนนนะคะแต่ข้อศอกเวลาสะกิดเออให้ดูอะไรให้ดูของดูนั่นดูนี่นะแล้วเธอ ไม่มีท่าทีว่ารังเกียจคุณเลยเธอจะแบบรู้สึกแบบ ไม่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 ได้ต่อต้านคุณนะไม่ได้สะบัดออกหรือว่าไม่ได้รู้สึกแบบรังเกียจคุณนี่ก็คือหนึ่งอาการ ที่ แปลว่า คุณผู้หญิงนะคะเธอเริ่มมีใจให้คุณนะคะต่อไปไปที่อาการที่เก้า เธอจะจำ เรื่องราวที่คุณเล่าให้ฟังได้ ทุกเรื่อง วันสำคัญของคุณวันเกิดคุณ เธอจะจำได้นะคะหรือว่าบางทีคุณอาจจะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเดือนหน้าเราจะต้องไปต่างจังหวัดนะไปทำงานต่างจังหวัดนะ เธอจะจำได้นะคะว่าอ๋อคุณเคยเล่าว่าคุณจะไปต่างจังหวัดวันนั้นวันนี้นะพอถึงวันเธออาจจะเป็นคนมาพูดหรือว่ามาย้ำหรือว่ามาถามคุณอีกทีนึงว่าอ๋อจะไป ต่างจังหวัดวัน พรุ่งนี้ใช่ไหมเออจัดกระเป๋าหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็เป็นหนึ่งอาการที่แปลว่าผู้หญิงเริ่มมีใจให้คุณแล้วนะคะและอาการสุดท้ายอาการที่สิบ เธอ จะเริ่ม ถามคุณถึงเรื่องผู้หญิง คนอื่นๆที่ เกี่ยวข้องกับคุณ เช่น เธอเห็นคุณ เคยกับเพื่อนผู้หญิงเอาเราตีก่อนว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงอ่ะเธอจะถามว่าเอ้ย คนนั้นใครหรอที่เห็นวันก่อนอ่ะใครหรอหรือว่า ใน Facebook อุ้ยคนนั้นน่ะใครหรอบางทีก็จะถามแบบแซวๆคือแยบแยบแยบดูแบบอยากรู้อะไรประมาณนี้นะเธอจะถามนะคะแล้วถ้าเกิดว่าบังเอิญ เธอเกิดรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนเก่าของคุณ บางทีบางทีคุณจบกับแฟนเก่าไปอาจจะแบบจบด้วยดีเป็นเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ตามแต่เหอะนะผู้หญิงอะเขาจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นแฟนเก่าปั๊บจะระแวงทันทีเธอจะรู้สึกแบบ อาจจะไม่พอใจคุณหรือรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกงอนคุณอะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็คือสัญญาณหนึ่งที่ บ่งบอกว่า ผู้หญิง เธอเริ่มมีใจให้คุณหรือเริ่มชอบคุณแล้วนะคะถ้าผู้หญิงถามถึงเรื่องผู้หญิงคนอื่นที่เขาเห็นหรือว่าใกล้ตัวคุณหรืออะไรก็ตามนะคะคุณผู้ชายจะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ ให้เธอรู้ว่า ผู้หญิงคนอื่นๆเป็นแค่เพื่อน หรือเป็นญาติพี่น้อง หรือเป็นแค่ คนที่ติดต่องานกันประสานงานกันติดต่องานกันแค่นั้นนะคะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เธอเชื่อใจนะคะ ผ่านไปแล้วสำหรับอาการ ที่ ผู้หญิง เขาจะมีใจให้คุณนะคะสำหรับเพื่อนๆ ที่ เริ่มคุยหรือได้คุยกับใครไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะลองเอาสิบอาการที่ทิปได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปสังเกตเธอดูนะว่าคุณผู้หญิง ที่คุณไปคุยด้วยนั้นน่ะเธอเริ่มมีอาการ ทั้งสิบอาการที่ทิปบอกไปบ้างไหมนะคะ ลองไปสังเกตดูนะคะ คุณอาจจะรู้ว่า เอ้ยผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเริ่มมีใจให้คุณแล้วล่ะเริ่มชอบคุณแล้วล่ะนะคะคุณจะได้เดินหน้าต่อเดินหน้าสานสัมพันธ์ต่อกับเธอโดยที่คุณเองก็จะ ค่อนข้างมั่นใจว่าคุณเองก็จะไม่ผิดหวังนะคะ และในครั้งหน้านะคะทิพย์ก็จะหาเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคย สำหรับในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะคะโควิดยังระบาดอยู่นะ ป้องกันตัวเองดีๆนะคะรักษาสุขภาพให้ดีเนาะออกจากบ้านสวมแมสสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ ล้างมือบ่อยๆค่ะใช้เจลแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาด มือแล้วก็บริเวณที่เราสัมผัสนะคะหรือไม่ก็ต้องเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของเราแล้วก็ทุกๆคนรอบข้างเราเนาะ ค่ะสำหรับในวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย